สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้อยู่ใน map Grow a Garden คือคลิปเลือกใหม่จากศูนย์สู่เทพ ผมวันนี้คลิป เอาผมจะก่อน สตรอเบอรี่นี่ซื้อมัน ปลูกเลย เดี๋ยวเพื่อนทำมาเดี๋ยวผมไปทำกลับ อย่างนี้นะ จากนั้นก็ นี่ผม ได้รูปหน้าปกอีกอย่างหนึ่งละ ไปขายกันเลยแท็กทูสตีเวน ขายทั้งหมดนะผมไม่เกี่ยว ผมนะ นี่ผมซื้อซีดมาละ มาปลูกกัน โอเค ปลูกเสร็จก็รอให้มันโตนะผม แล้วก็มาขาย นี่เดี๋ยวผมจะมาซื้อของแล้วมาขายโดยเฉพาะนะไอดีเนี่ย เข้ามา มันตลอดหน้าผมเนี่ยนี่ผมซื้อ แครอทมาปลูกครับผม ทำมาเยอะใช่วะ เนี่ย เหมือนว่าเกมผมมันจะบั๊กแล้วผมไม่เห็นร้านค้า เดี๋ยวผมค่อยเอาเกมแล้วเข้ามาก็ได้ มันมาเก็บของก่อนนี่ เดี๋ยวเสร็จก็มาขาย แล้วก็เอามาซื้อต่อ เดี๋ยวมาทำทุนต่อแล้วส่วนเมล็ด มันจะเป็นเมล็ดอย่างสตรอเบอรี่เอามาทำทุนนะผม ลงทุนเลยนี่สตรอเบอรี่แล้วก็มารับของฟรีตรงนี้นะครับ ก็มารับตรงนี้อันนี้จะเป็นของฟรีจะเป็นได้วัวรดน้ำแล้วก็รดน้ำไปเลยเย้ ไม่รู้ที่จะทำให้ตัวรวดเร็วอ่ะ <coughs> วันนี้เสียงผมก็จะชัด หน่อยวันนี้ผมเสียงผมไม่มีแรงครับผม เสียงผมไม่ดีอะไรก็ขออภัยด้วย วันนี้ผมเพิ่งมาเล่นงงก็เล่นแบบ สดๆร้อนๆเลยวันนี้ อันนี้เราก็รอต้นโตไปแล้วก็ไปดูสวน โอเคแล้วผมลืมบอกอะไรอีกอย่างนึงคือผมห้ามรับของจากใครเลยทั้งสิ้นทุกคน ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเท่านั้น จากศูนย์สู่เทพ เดี๋ยวผมขอออกเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะเพราะตอนนี้ผมมองไม่เห็นเราผมขอออกเซิร์ฟกัน แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใน map ใหม่โอเค Grow a Garden ทำไมของผมเป็นเหมือนพี่ผมเหมือนเอา นี่ครับโอเคแล้วก็มา ก็รอกดนะผม เรากดตุ๊บโอเคเข้ามาแล้วนี่ครับนี่คือตัวของผมในตอนนี้ เก็บสตรอเบอรี่เฮ้ยสตรอเบอรี่ทองคำ yes sir สตรอเบอรี่ทองคำแล้วว่ะ ขายเลยเท่าไหร่ 400 บาทโอ้ลืม ไม่จับตังค์แล้ว ไม่มีซื้อมาบลูเบอร์รี่ซื้อมานี่มันเนี่ย ผมไม่ซื้อบลูเบอร์รี่เพราะว่ามันรกมาก แถมขายได้ไม่ค่อยแพงด้วย นี่ผมมีไข่แล้วเนี่ยว่าแบบมีไข่อะไรมาขาย จบโอเคเดี๋ยวที่ร้านค้าอีกกี่นาทีเอ่ย 19 วินาทีสุดท้ายนี่ถือป่ะ โอ้สองเนื้อเป็นตอนเลยที่เขาผิวผมขอให้พูดแล้วกันเดี๋ยวเขา เหยียบแต่ผมละเอียดนะ แครอทไม่มีแครอทนึงอันนี้ว่าแบบรหัสนี้ไม่ได้เติมอะไรเลยนะ ไม่ใช่ผมนี่คุณดูนี่ผมกดที่ตารางอันดับเห็นไหมเนี่ยรหัสนี้ยังไม่ได้เติมอะไรเลย นี่คือคนที่รอที่สุดตอนนี้นะ24 ล้าน เอาแต่24 ล้านมาจากไหนเนี่ย สตรอเบอรี่เอามาขายเลย เท่าไหร่เนี่ยสตรอเบอรี่40 กิโล นี่ดูแปด ทำไมผมรู้สึกว่าเกมผมช่วงนี้ไม่ค่อยแรงเลย คิดถึงโมเดลเบคอนแบบนี้ยังเลยอ่ะปกติไม่ค่อยได้เล่นโมเดลแบบนี้เลย โอเค8 วิสุดท้าย เนี่ยมาสายอ่ะเป็นจะไม่ได้เป็น green apple ของหน้า ตรงนี้ green apple อะไรขายเออนี่เป็นนี่ แครอทขายเฮ้ยแครอทมันรัวๆเลยสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่ปลูกมาเยอะๆเลยสตรอเบอรี่ แครอทก็ปลูกมาเรียงปลูกมาเลย มันจะแครอทอันใหญ่แล้วว่ะ ไว้เก็บไว้ทำทุนนี่ อันใหญ่นี่ big carrot นี่ เก็บไว้ทำทุนแป๊บโอเค จบโอเคเดี๋ยวค่อย อันนี้แครอทเล็กนี่โอเคโอเคอันนี้ก็เก็บไว้ แครอทที่ผมจะมาทำทุนนี่ก็ขายติดร้อยหมดได้เท่าไหร่เนี่ย ทำทุน455โอเค กำไรกำไรครับ กำไรรัวๆนะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ขายละ อุ้ยมัน โอ้นี่ขายซื้อไม่ได้ตังค์ว่ะ ลมมาลมมาให้ผลไม้ติดเอฟเฟกต์ลมกัน มันจะขายได้แพงหนูมันจะได้รวยแล้วนะ เอฟเฟกต์ลมกันนะ โอ้ย โอ้ยสวนของแต่ละคนนี่แต่ละสวนนี่จนผมเลยเนี่ย แล้วก็ เนี่ยอันนี้ไม่มีตัดต่อเลยนะเนี่ยแล้วกัน ผม ขายข้าวฟักได้ยังเนี่ยสงสัย ก็น่าจะไม่สมว่ะ อยากได้นะผมไม่มีตังค์ซื้อเฮ้ย กลางอาณาเขต เขตโกโจวัตถุฟัก ไหนลงมา โทร เมื่อกี้ไม่โทรมา เราเริ่มต้นไหนไม่ได้นะ ผมว่าใส่กัน โทษทีครับคลิปมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย ใส่จิสแล้วตากู ดูก่อนกันนะ แล้วผมเก็บมาละ มีอะไรขายเนี่ย ซื้อก็ซื้อเถอะลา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 วา ชิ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  ชิลาวาชิกินเดี๋ยวเหี่ยว สีน่าเป็น2,000แล้ววะ เริ่มรวยขึ้นมาแล้ว เอา tomato อ่ะไม่ tomato มันโตช้าเกิน เอามาดิโอเคมาก่อนนะว่ามันโตเร็วอยู่ โอเคสตรอเบอรี่ มัน tomato มาตรงนี้ โอเคแล้วก็แครอทมา นี่คือกองทัพแครอท นี่แครอททองคำป่ะ เก็บแครอทละ เก็บ เก็บโอเคแครอททองไม่ต้องเก็บ อย่า ต้องเก็บนะ รู้สึกผมได้มาได้แครอทเพิ่มมา เป็นเบคอนไงเบคอนนายเป็นเบคอนเหมือนกับเราเหมือนกันเหรอ ต้องปั๊มเงินอยู่เลยเนี่ยเบคอน เบคอนกับเบคอนเท่ากับซุปเปอร์เบคอน rainbow สตรอเบอรี่เนี่ยโอ้ โหจะตายเลยอ่ะ ก็เยอะ reset สตรอ นี่แครอทแล้วก็สตรอเบอรี่ ไอ้บรอกโคลี่ผมซื้อมาด้วย ซื้อมาหนึ่งอันมาหนึ่งหวี ซื้อแค่นี้เหรอตังค์หมดละสตรอเบอรี่ซื้อเพิ่มมา นี่ก็ตรงนี้ แครอทก็ ของเนี่ยมันรวมกันเนี่ยอยู่ท่าเนี่ย ได้อยู่ร้อย ครับ 377 บาท มาดูว่ามันบ้านของเราเขามีไข่เยอะจังวะเนี่ยไข่เยอะ แล้วลองหันกันดูบ้านผมตอนที่ มีอะไรเลย เห็นบสตรอเบอรี่ใช่ไหม แล้วมีสีเป็นรางวัลเนี่ย 1,000 ว่ะเยอะมาก อ๋อนี่มาบรอกโคลีมาเพิ่มอีกโอเค โอ้ได้บรอกโคลีมาเพิ่มแล้ว อะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ What the fuck with strawberry ว้าว so nice man นี่เมื่อกี้เหมือนใครเห็นอะไรเห็นอะไรผมไหมตัวอะไร แวบ โดนนี่เหมือนผมเนาะ ตัวเยอะยังวะ โอ้เริ่มมาจากศูนย์มันก็ลำบากเหมือนกันเนี่ย บอกชีวิตเราจะไม่ลำบากขนาดนั้นว่าลำบากที่ไหนนะ เดี๋ยวโอเค316มา มองอยู่ตรงนี้แหละกู มีตังค์ก็ไม่มีไว้ลำบากลำบนใช่ไหม ของก็ยากเนี่ยผมเล่นเก่าดูดิ เล่นใหม่เขาพยายามแค่ไหนเนี่ย นี่ไง16 11 กิโลเท่าไหร่เนี่ย100ไป เดี๋ยวสรุป400เนี่ยผมเลยสิ่งแรกของโลก จามเลย โทษจังช้าเลยเนี่ยน่ามีบัวแล้วนะนี่รถแล้วเนี่ย เก็บแครอทดีกว่าไม่สนใจแล้วนี่เก็บแครอทเพิ่มมีอันนึงเลยแครอททอง ไม่ผมเอามาอีก1,000 บาท เงินมา หมดละ
ไปอาบน้ำมั่งไปเมื่อวานเปิ้ลไม่อาบน้ำที
นู้นเดินอาบอยู่มันสัญญา อาบอยู่นะ
ผมก็ตามผู้หญิงเลย ป้าอยู่หลังแฟน
นั่นไม่อาบ อาบอยู่ วันอะไรเนี่ยวันเสาร์ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เช่นนี้มันโคตรโชคดีอะทำไม ใช่วะ อีเลฟเว่น โอ้ย ดีจังวะ ทำไม อ้าวแล้ว ไม่มีไหม โอ้ย ยังไม่มีด้วยซ้ำ ลองนิดเดียวไม่มีไหม กี่โมงเนี่ย ไปทั้งหมดในตัว การรีสต็อกแล้วนะฮะ กินแอปเปิ้ล กินแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล โอเค บักแอปเปิ้ลมา แอปเปิ้ลขายอ่ะ บักแอปเปิ้ลนะ ผมต้องซื้อบักแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ โอเค tomato tomato แครอท ทำตรงอะไรเยอะเลย โอเคมา เฮ้ย แครอทเข้าใจ บักนี่ปะ เราต้องไปซื้ออันนี้ให้ได้ 1,000 บาท เฮ้ย 1,000 บาทว่ะ สตรอเบอรี่มันเพิ่มเลย ลูกตรงเนี้ย ลูกกี่กิโลเนี่ย 34 กิโลนี่ ปูชี่กางนาง ปูชี่กางนาง เขาจะขอถึงสตรอเบอรี่ลูกเท่าไหร่นะ 20 อ่ะ อ๋อ ไม่ค่อยเยอะ อยากแรงแก๊สเหลือเกิน ผมจะถามตัวเองใน ไม่ต้อง ในรหัสใหม่ว่า นี่กูรอดมาได้ยังไง นี่มันมีคนให้มะพร้าวผมมา ขนาดนี้
เปิดเบิ่งย่างมือ
มันนี่เป็นช้างเหรอเพื่อน เพื่อน อุ้ย เพื่อนให้เหรอ ผมขอรับไว้ ความเต็มใจนะ Thank you. นั่นดิ ใช้ไว้มันหาอะไรนะ อุ้ย 100,000 ว้าว เก็บไว้ว่าเพื่อความไม่โกงเกมนะ ใช่ โกงเกมแน่นอน 100% สตรอเบอรี่ แม่ มันจะเข้ามาแล้วแม่ ไม่มีหรอ หรือว่าไอ้ตัวอะไรวะ ไออัน แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ แอปเปิ้ลนี่ แอปเปิ้ล หมักแอปเปิ้ล หมักแอปเปิ้ล หนูไปกินแมคโดนัลด์